ลือหึ่ง คอนเต้ดอดคุยยูเวนตุส อันโตนิโอ คอนเต้ ผู้จัดการทีมท็อตแนมฮอตสเปอร์ ทีมในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ มีข่าวเชื่อมโยงว่าได้เข้าไปเจรจากับอดีตสโมสรเก่ายูเวนตุส ทีมยักษ์ใหญ่แห่งศึกกัลโช่เซเรียอาอิตาลี ที่กำลังพิจารณาปลดมัสซิมิเลียโน อัลเลกรีกุนซือคนปัจจุบัน ที่พาทีมทำผลงานไม่น่าประทับใจในเจ็ดนัดที่ผ่านมา ชนะเพียงสองเกมเท่านั้นในฤดูกาลนี้ รั้งอันดับที่แปดของตาราง อย่างไรก็ตาม คอนเต้ผู้จัดการทีมสเปอร์ส เคยเป็นเฮดโค้ชให้กับทีมยูเวนตุสตั้งแต่ปี สองพันสิบเอ็ด ถึง สองพันสิบสี่ และสร้างผลงานคว้าแชมป์กัลโช่เซเรียอาได้ถึงสามสมัยติดต่อกัน โดยคอนเต้เริ่มต้นพรีเมียร์ลีกกับสเปอร์สได้อย่างยอดเยี่ยม และยังไม่เคยแพ้ทีมใดตลอดเจ็ดนัดที่ผ่านมา รั้งอันดับที่สาม มี สิบเจ็ด คะแนนตามหลังอาร์เซนอลจ่าฝูงเพียงหนึ่งคะแนนเท่านั้น ล่าสุดในสัปดาห์นี้ คอนเต้ถูกพบเห็นว่าเดินทางมาที่ตูรินประเทศอิตาลี จึงทำให้ข่าวลือเรื่องการย้ายกลับมาสู่ยูเวนตุสสโมสรเก่าของเขาเพิ่มมากขึ้น อีกทั้งคอนเต้ก็ยังไม่ยอมขยายสัญญาฉบับใหม่กับสเปอร์ส โดยสัญญาเดิมจะสิ้นสุดลงช่วงซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบสาม